สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเปิดเผยเรื่องราวของความสวยความงามกับรายการ Beauty Secret ค่ะ และสำหรับวันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ท่านใดนะคะที่ตอนนี้เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสัดส่วนนะคะ หรือว่าความหย่อนคล้อยไม่กระชับแล้วแล้วก็วันนี้นุชดี้มีอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่คุณนะคะจะไม่ต้องผ่าตัดนะคะ หรือว่าไม่ต้องทานยาลดความอ้วน แต่จะเป็นวิธีอะไรนั้นนะคะ ต้องไปถามคุณหมอคนเก่งเลยค่ะ คุณหมอหลินนะคะ แพทย์หญิงมนวิภาภูมิสถิตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอหลิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะ อย่างผู้หญิงอย่างเราเนี่ยชอบมีปัญหามากเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสัดส่วนแล้วก็โดยเฉพาะเลยค่ะ เรื่องของความหย่อนคล้อยไม่กระชับทราบมาค่ะว่ามีอยู่หนึ่งวิธีที่เขาช่วยในเรื่องของความกระชับ
ค่ะ
นั่นก็คือ
อือฮึ
Carboxy
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า Carboxy คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของเรานี่เองนะคะ ซึ่งเป็นก๊าซที่สลายตัวง่ายละลายน้ำง่ายนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยวิธีการทำเนี่ยคือเราแทงใส่ก๊าซเข้าไปบริเวณชั้นใต้ไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ทำให้เกิดการสลายตัวของไขมัน แล้วก็เกิดการขยายตัวของเส้นเลือด เพื่อที่จะกระจัดไขมันส่วนเกินออกไปค่ะ
แล้วส่วนไหนในร่างกายบ้างคะคุณหมอที่สามารถใช้เจ้า Carboxy นี่ได้ค่ะ
อืมสามารถทำได้ทุกส่วนที่มีปัญหานะคะ เริ่มตั้งแต่ผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องของหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา น่อง รวมถึงถึงแก้มยังยังได้เลยค่ะ แก้มที่ป่องของเรา
โอ้โห ปกติเรานึกว่า Carboxy ค่ะทำได้แค่ต้นแขนต้นขาหน้าท้องแต่ทำทำบริเวณแก้มได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะใส่ก๊าซปริมาณเล็กน้อย
จะเจ็บไหมคะ
จริงๆความรู้สึกมันจะเป็นประมาณว่าตึงๆ
ต
มากกว่าใช่ค่ะ
ึงๆนะคะ
ตึงๆในบริเวณที่เราใส่ก๊าซเข้าไปมากกว่าค่ะ
แล้วเราต้องมีขั้นตอนในการทำต้องทายาชา ฉีดยาชาหรือเปล่าคะคุณหมอ
อ่าจริงๆไม่ต้องไม่ต้องทายาชาไม่ต้องฉีดยาชาอะไรทั้งนั้น คือแค่เตรียมตัวเตรียมใจมา แล้วก็บอกหมอว่าอยากได้ส่วนไหนนะคะหมอก็จะทำการแทงเข็มแล้วก็ปล่อยก๊าซเข้าไปในส่วนที่เรารู้สึกว่ามีความบกพร่องนะคะ
ค่ะ
แค่นั้นเองค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ
แล้วก๊าซค่ะที่เข้าไปในร่างกายหรือว่าเจ้า Carboxy เนี่ยจะมีผลเสียหรือว่าผลกระทบอะไรไหมคะ
จริงๆแล้วก๊าซตัวนี้เป็นเป็นก๊าซที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว เป็นก๊าซที่เกิดจากการเผาผลาญนะคะ เพราะฉะนั้นผลเสียเนี่ยไม่มีนะคะ เพียงแต่ว่าใส่เข้าไปในบริเวณที่เป็นไขมัน มันก็จะเร่งการสลายไขมันแค่นั้นค่ะ
อืม แล้วเราสามารถทำทุกส่วนพร้อมกันเลยได้ไหมคะหมอ
เอ่อจริงๆแล้วหมออยากให้ทำอ่ะวันละส่วนดีกว่า เพราะว่า
อ
บางทีทำทุกส่วนบางทีหลังจากทำมันจะมีอาการความเมื่อยล้าได้
ืม
ถ้าทำทั้งตัวเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ แล้วอย่างนี้จะมีผลกระทบผลข้างเคียง
อะไรไหม
ที่เกิดขึ้นไหมคะ
จริงๆผลข้างเคียงสำหรับการการทำ Carboxy เนี่ยไม่มี
อืม
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็
ปลอดภัย
หลังคือก่อนทำก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากไม่ต้องอดข้าวไม่ต้องอดน้ำ
ใช่ถูกต้อง ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องใช่
นะคะแล้วหลังจากทำล่ะคะมีวิธีการที่จะดูแลร่างกาย
ค่ะ ก็คือหลังทำ
ด้วยไหมคะ
Carboxy เนี่ยก็จะมีอาการปวดปวดเมื่อยๆในบริเวณที่เราใส่ก๊าซเข้าไปนะคะ หลังทำควรจะให้คนไข้เนี่ยดื่มน้ำมากๆ การดื่มน้ำมากๆเนี่ยเป็นการกำจัดของเสียพวกไขมันที่สลายแล้วออกไปนะคะ
อืม
แล้วก็ผลของการรักษาเนี่ยก็คือจะต้องขึ้นอยู่กับการความสม่ำเสมอของการมาทำรับการทำ Carboxy
ค่ะ
รวมถึงพฤติกรรมการกิน การออกกำลังกายด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเมื่อเราได้รับการทำ Carboxy แบบนี้ค่ะไขมันจะสลายออกไปได้อย่างไงคะ
คือตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เองเนี่ยจะทำให้เซลล์ไขมันสลายตัว แล้วก็เส้นเลือดเนี่ยขยายตัว เพื่อจะขับไอตัวไขมันเนี่ยออกไปจากร่างกายค่ะ
แบบนี้มีสาวๆมาใช้บริการค่อนข้างมากใช่ไหมคะแล้วมีหนุ่มๆด้วยไหมคะ
ใช่ มี มีค่ะ แต่หนุ่มๆส่วนมากจะเป็นเป็นหน้าท้องมากกว่า
มีนะคะ
เวลาอายุมากขึ้นหน้าท้องเขาก็จะเริ่มมา ก็จะมาทำ Carboxy กัน
มีเสียงถามมาเยอะมากค่ะหรือว่าถามจากตัวเองไม่แน่ใจ
ค่ะ
<laughs> มีเสียงถามมาค่ะโดยเฉพาะหนุ่มๆเวลาได้รับการทำ
ค่ะ
Carboxy เนี่ยสามารถทานแอลกอฮอล์ได้หรือเปล่า
อือฮึ จริงๆแล้วแอลกอฮอล์เนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ควรจะห้ามอยู่แล้ว
อื
นะคะ แต่มันจะมีผลกระทบต่อ
ม
Carboxy ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลโดยตรง แต่การที่เราทำ Carboxy เพื่อสลายไขมัน แต่การดื่มแอลกอฮอล์เป็นการนำไขมันเข้ามาเพิ่ม <laughs> เพราะฉะนั้นมันขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมแล้วคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะคนกรุงเทพเลยเนี่ย
อืม อือฮึ
ภูมิแพ้หรือแพ้อากาศแพ้อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
สามารถรับการทำ Carboxy ได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
Carboxy สามารถทำได้ในทุกคนนะคะ คือโรคประจำตัวจริงๆแล้วไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะว่ามันไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร
อืมก็คือคนไข้สามารถใช้ชีวิตปก่ติได้เลย
ค่ะ ใช ถูกต้อง
ต้องมีการเห็นแบบว่าหลายๆอย่างเนี่ยต้องมีการแบบว่านอนได้ไหมกินไอ้นู่นได้ไหมมีการห้ามอะไรไหมคะหรือว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ได้ผลมากที่สุดอะค่ะ
อือฮึสำหรับ Carboxy เนี่ยก็คือเน้นก็คือหลังทำเนี่ยก็คืออาจจะต้องดื่มน้ำอย่างที่อย่างที่หมอบอกเนาะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อขับไอไขมันออกไป
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงอาจจะต้องพักผ่อนเพราะว่ามันจะมีอาการเมื่อยล้าได้อย่าไปทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นแล้วก็หลังทำเนี่ยก็ควรจะพฤติกรรมการกินสำคัญที่สุดการออกกำลังกายเพื่อที่จะไม่ให้สัดส่วนที่กระชับอยู่แล้วเนี่ยมีเซลลูไลท์กลับมาใหม่ค่ะ
ค่ะ กี่ครั้งคะคุณหมอถึงจะเห็นผลสำหรับการทำ Carboxy
ค่ะก็ส่วนมากคนไข้เนี่ยจะรู้สึกสมมุติว่าครั้งที่สองเนี่ยคนไข้จะบอกว่าใส่กางเกงหรือใส่นุ่งแล้วมันนุ่งเสื้อผ้าแล้วมันดูเออมันดูหลวมขึ้นมันดูสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนถ้าจะเห็นชัดเจนครั้งที่ประมาณครั้งที่หกขึ้นไปจะเริ่มกระชับขึ้นเซลลูไลท์หายไป
ถ้าสมมุติคนที่เขาแบบว่าทานยาลดความอ้วนอยู่แล้วสามารถเข้ารับการดูแลด้วย
อือฮึ
Carboxy ได้ด้วยหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงๆสามารถทำได้พร้อมๆกันแต่ยายาลดน้ำหนักเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงเยอะเหมือนกัน
อื ม
ก็ต้องดูเป็นรายๆ เพราะว่าบางทีแค่ทานยาลดน้ำหนักแล้วก็ร่างกายก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของการดูดไขมันเป็นยังไงคะความเหมือนหรือว่าความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อย่าง Carboxy นี้ก็จะเป็นวิธีการที่เจ็บตัวน้อย แล้วก็เขาเรียกว่าแทบจะไม่มีบาดแผลเลยด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องพักฟื้น ส่วนการดูดไขมันเนี่ยก็จะอ่ะต้องมีบาดแผลอยู่แล้วนะคะ ต้องพักฟื้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะอาจจะดูนะเป็นศัลยกรรมแต่ Carboxy เนี่ยไม่ใช่ศัลยกรรม คือดูปลอดภัยค่ะ
ค่ะโอ้โห ก็เรียกได้ว่านะคะ Carboxy เต็มๆนะคะรู้จักกับนวัตกรรมใหม่แล้วกันค่ะกับ Carboxy นะคะที่จะมาช่วยคุณสาวๆหรือว่าคุณหนุ่มๆด้วยคุณหมอบอกมานะคะช่วยในเรื่องของการลดกระชับสัดส่วนโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องดูดไขมันนะคะไม่ต้องผ่าตัดด้วยไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะคะยาลดความอ้วนนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ลืมไปได้เลยนะสำหรับสมัยนี้นะคะเพราะว่าผลข้างเคียงอาจจะมากอยู่พอสมควรนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะนุดดี้และคุณหมอจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปชมวิธีการสาธิตการทำ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Carboxy กันค่ะช่วงหน้าเจอกันค่ะ